สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามแปด สามแปด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สี่ห้า สี่ห้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปด สี่ห้า แปด สี่ห้า รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก แปด แปด สาม แปด สี่ห้า แปด แปด สาม แปด สี่ห้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวย หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า